สำหรับสาวกบาร์เซโลนาตอนนี้ขวัญลามาเซียมี ไลน์ แอดแล้วนะครับ เพียงแค่ค้นหาใน ไลน์ พิมพ์ แอท เค ดับเบิลยู เอ เอ็น เอฟ ซี บี แอท ขวัญ เอฟ ซี บี หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้ เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันแบบเรียลไทม์และก็ใครที่เป็นคอบอลแฟนพันธุ์แท้นะครับ ผมมีกลุ่ม Exclusive ให้ทีเด็ดฟันธงสกอร์ ฟุตบอลคู่ที่น่าสนใจทุกวันสอบถามทางแอดมินถึงกฎกติกาในการเข้ากลุ่มได้เลย แล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ
สวัสดีครับทุกคนใน Channel ขวัญลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับเจอกันวันพุธที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับก็ติดตามเรื่องราวข่าวสารกันเหมือนเดิมครับวันนี้รวบรวมเอามาฝากและก็ที่สำคัญนะครับในค่ำคืนนี้ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับบาร์เซโลนาจะเจอกับดินาโมเคียฟนะเป็นเกมนัดสำคัญนะครับก็ถ้าเกิดว่าไม่สามารถเก็บชัยชนะได้อีกเนี่ยโอกาสผ่านเข้าสู่รอบต่อไปโอ้โหก็แทบจะเป็นศูนย์เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเราเนี่ยพลาดมาในสองเกมก่อนหน้านี้แพ้บาเยิร์นแพ้เบนฟิก้าเกมนี้เนี่ยจำเป็นจะต้องสามแต้มเท่านั้นเดี๋ยวมีความพร้อมมาฝากนะครับสิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าใครที่จะได้ลงสนามบ้างนะเช็คความฟิตนักเตะแต่ละคนแล้วก็เมื่อวานนี้เซคิโอกุนอาเกโรนะครับขึ้นให้สัมภาษณ์ใน press conference ร่วมกับโรนัลด์คูมันนะก็พูดถึงหลายๆเรื่องด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะได้ฟังบทสัมภาษณ์ของกุลกันเมื่อคืนนี้ลิโอเนลเมสซี่ครับก็ฟอร์มเยี่ยมนะสองประตูครับช่วยให้เปแอสเชแซงเอาชนะเอเบไลซิกไปสามประตูต่อสองแต่นะจุดที่พีคในเกมครับคือเมสซี่เนี่ยมีโอกาสที่จะทำแฮตทริกได้นะช่วงท้ายเปเชได้จุดโทษอีกลูกหนึ่งนะครับแต่ว่าเมสซี่เนี่ยให้คีเลียนเอ็มบัปเป้เป็นคนรับหน้าที่สังหารและเอ็มบัปเป้โอ้โหยิงเหินข้ามคานไปไหนก็ไม่รู้นะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาฟังกันว่าเพราะเหตุใดเมสซี่ถึงไม่สนใจการทำแฮตทริกกับเปแอสเชฝากกดไลค์ฝากกด subscribe กันด้วยนะครับก็ฝากผู้สนับสนุนก่อนใครที่รู้สึกปวดหลังปวดเอวปวดเข่าแนะนำยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บสั่งซื้อได้ช่องทางออนไลน์บนหน้าจอยาธาตุจอมทองแก้กรดไหลย้อนท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อยยาถ่ายหนึ่ง สอง สามขับลมในกระเพาะถ่ายน้ำเหลืองเสียลดไขมันใช้แทนยาลดน้ำหนักแล้วก็กู๊ดบายสิบเก้าสมุนไพรธรรมชาติเสริมภูมิคุ้มกันต้านเชื้อไวรัสมีส่วนผสมของกระชายขาวและถั่งเช่าสั่งซื้อได้ในช่องทางเดียวกันนะครับ แล้วก็ฝากแว่นกรองแสงที่ผมใช้อยู่ตัวนี้ด้วยนะครับของ Ophtus นะใช้ดีบอกต่อเลยใครกำลังมองหาแว่นที่ใส่เล่นคอมดูทีวีเล่นโทรศัพท์นะช่วยลดแสงที่ได้รับจากหน้าจอเหล่านี้นะครับถนอมสายตาแล้วก็ตัดเป็นเลนส์สายตาได้สายตาสั้นสายตายาววัสดุที่ใช้ในการผลิตแข็งแรงคงทนนะครับแบบเดียวกับที่ผลิตอุปกรณ์ทางการแพทย์แล้วก็เครื่องบินเลยนะเข้าไปที่แฟนเพจของ Ophtus นะครับกดลิงก์ด้านล่างก็ได้ผมแปะเอาไว้ให้ใน description แล้วแล้วก็อย่าลืมแจ้งโค้ดตอนสั่งซื้อนะว่าลามาเซียนะครับจะได้รับส่วนลดพิเศษหนึ่งร้อยบาทยังไงก็ฝากสนับสนุนสปอนเซอร์ด้วยนะครับเรื่องแรกครับเรามาดูเมสซี่กับ เปแอสเช เมื่อวานกันหน่อยนะก็นำไปก่อน หนึ่งศูนย์ ครับแล้วก็มาโดนนะไลซิกครับ ยิงแซงเป็น สองต่อหนึ่ง จากนั้นช่วงท้ายครับได้เมสซี่สองลูกนาทีหกสิบเจ็ดแล้วก็จุดโทษนาทีเจ็ดสิบสี่ยิงแบบปาเนนก้านะก็คือยิงตรงกลางประตูนะครับลูกย้อยๆนะเข้าไป ก็ชนะ สามต่อสอง ซึ่งในช่วงท้ายอย่างที่บอกนะครับว่าเมสซี่เนี่ย ยิงไปสองลูกแล้วแล้วก็เปเชมาได้จุดโทษครับแต่ปรากฏว่าเมสซี่ไม่ได้สนใจเรื่องของการทำแฮตทริกครับก็เดินเนี่ยเอาบอลไปให้เอ็มบัปเป้เป็นคนยิงแต่ว่าเอ็มบัปเป้ยิงไม่เข้านะทีนี้ หลังจบเกมครับเอ็มบัปเป้ก็ให้สัมภาษณ์ อธิบายให้ทุกคนฟังแบบนี้ก่อนว่าลำดับของการยิงจุดโทษที่เปแอสเชเนี่ยจริงๆมือสังหารอันดับหนึ่งคือเอ็มบัปเป้นะครับแต่ว่าเมื่อวานนี้จุดโทษลูกแรก ที่เปแอสเชได้นาทีเจ็ดสิบสี่ จริงๆคนยิงเนี่ยต้องเป็นเอ็มบัปเป้ครับแต่ว่าเขาเนี่ยเอาไปให้เมสซี่ยิงก่อนนะไม่รู้ว่าจะด้วยเหตุผลใดๆก็แล้วแต่พอได้จุดโทษอีกลูกหนึ่งเมสซี่ก็เลยอ่ะเหมือนกับลูกที่แล้วเอ็มบัปเป้ให้ลูกนี้อ่ะเราเอาไปให้เอ็มบัปเป้บ้างนะครับเรื่องนี้ฟังจากปากของเอ็มบัปเป้ว่าเพราะเหตุใดถึงให้เมสซี่เป็นคนยิงจุดโทษลูกแรกแล้วทำไม จุดโทษลูกที่สองเมสซี่ถึงเอามาให้เขายิง เอ็มบัปเป้บอกว่า มันเป็นเรื่องปกติเพราะว่าผมเนี่ยให้ความเคารพนับถือเมสซี่มากๆเขาเป็นนักเตะที่ดีที่สุดในโลกเขาย้ายมาอยู่กับเราผมรู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้เล่นร่วมกับเขาดังนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่ผมเนี่ยจะให้นักเตะที่ดีที่สุดในโลกรับหน้าที่สังหารจุดโทษแต่ พอเมสซี่ยิงไปแล้วลูกถัดมาเนี่ยเขาเอามาให้ผมผมก็รับเอาไว้ นะแต่น่าเสียดายที่ผมเนี่ยยิงพลาดคือผมก็อยากจะทำอะไรเพื่อเมสซี่บ้างก็เลยให้เขาเนี่ยรับหน้าที่สังหารในลูกแรก นะครับคือดูจากบทสัมภาษณ์ของเอ็มบัปเป้จุดที่ผม แปลกใจอย่างหนึ่งนะคือเอ็มบัปเป้พูดอย่างเต็มปากเลยว่าเมสซี่เป็นนักเตะที่ดีที่สุดในโลกทั้งๆที่ไอดอลของเขาเราหลายคนรู้อยู่แล้วนะครับนั่นก็คือคริสเตียโนโรนัลโด นะแต่ก็อย่างว่าเป็นเพื่อนร่วมทีมกัน นะนี่คือเหตุผลนะครับเพราะว่า เอ่อให้ซึ่งกันและกันใช้คำนี้ดีกว่านะก็อย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วครับเมสซี่ไม่ได้เป็นคนซีเรียสว่าจะต้องแฮตทงแฮตทริกอะไรขอแค่ให้ช่วยทีมคว้าชัยชนะได้ก็เพียงพอแล้ว นะนี่คือภาพบรรยากาศเมื่อวานนี้นะครับผมก็ดูจนเกือบจบเกมเลยนะในช่วงท้ายๆนาทีที่พอเปเชแซงนำ สามสอง ก็ไม่ได้ดูและนอนนะครับอ่ะก็ก่อนเกม นะโอ้โหมีเหตุการณ์สุดซึ้งเกิดขึ้นครับก็คือเมื่อวานนี้ทาง เปแอสเช เนี่ยเขาเชิญโรนัลดินโญ่นะไปเข้าชมเกมในสนามด้วยในฐานะที่ก็เคยเป็นอดีตนักเตะ แล้วก่อนเกมนะตอนที่กำลังวอร์มกันอยู่เนี่ยก็เดินมาเจอกับเมสซี่นะครับเมสซี่วิ่งมาหาเลยนะแล้วก็กอดกันนี่โอ้โหเป็น ภาพที่ คือผมว่าแฟนๆบาร์ซ่าอย่างผมเนี่ยกรอดูแบบหลายรอบมาก นะสองตำนานมาพบกันนะครับผู้สร้าง ให้กับอีกคนหนึ่งโรนัลดินโญ่ จะบอกว่าถ้าไม่มีโรนัลดินโญ่ในวันนั้นเนี่ยเมสซี่อาจจะเริ่มต้นกับบาร์ซ่าได้ยากกว่านี้ก็เป็นไปได้ นะครับนี่มาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง นะแต่ว่าหลายคนก็บอกว่าโอ้โห เสียดายมันไม่ได้เกิดที่คัมเอ่อไม่ได้เกิดขึ้นที่คัมนูนะ ก็เอ่อต้องต้องทำความเข้าใจนะครับนะชีวิตมันก็เป็นแบบนี้ นะแล้วก็ เอ่อ ช่วงพักครึ่ง นะครับเป็นเอ่อโมริบา นะมาเจอกับเมสซี่ นี่นะครับก็เข้ามาก่อนเมสซี่ นะโดนเปลี่ยนลง มาในช่วงครึ่งหลังด้วยนาทีที่หกสิบนะลงมาเป็นตัวสำรองสำหรับโมริบากับไลซิกนะครับแล้วก็อีกภาพหนึ่งที่พีคสุด ของเกมเมื่อวานนี้คือภาพนี้ครับ เลโอ give me your shirt I give you my mom นะเมสซี่เอาเสื้อของนายมาให้ผมสิแล้วเดี๋ยวผมจะให้แม่ของผมกับนาย คือถามแม่หรือยังวะ <laughs> และดูแม่นั่งอยู่ข้างๆ <laughs> โคตรพีคนะไม่รู้ว่าเมสซี่เห็นหรือเปล่านะป้ายนี้ นะครับอ่ะโอเคนี่ก็คือเรื่องราวของลิโอเนลเมสซี่ที่เอามาฝากกันนะทีนี้มาดูการต่อสัญญาฉบับใหม่ของอันซูฟาติครับก็หลังจากเมื่อวานนะถูกจับไปเชื่อมโยงครับกับกระแสข่าวเรื่องของการย้ายทีมมีบรรดาทีมยักษ์ใหญ่เนี่ยหลายต่อหลายทีมเลยนะครับที่กำลังจับตามองสถานการณ์ของฟาติเนี่ยอย่างใกล้ชิดเลยสื่อบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะเอ่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ลิเวอร์พูลพวกนี้ครับคือให้ความสนใจในตัวของฟาติทั้งนั้นแต่ว่า ก็วันนี้จากการยืนยันของสื่อแทบจะทุกสำนักเลยนะนำโดยเฟร์นันโดโปโลครับของมุนโดเดปอร์ติโบแล้วก็รวมไปถึงฟาบริซิโอโรมาโนครับสายข่าวคนดังก็บอกว่าฟาติเนี่ยจะทำการต่อสัญญาฉบับใหม่กับบาร์ซ่าเป็นสัญญายาว นะแล้วก็ค่าฉีกสัญญาเนี่ย หนึ่งพัน ล้านยูโรครับเท่ากับเปรดี้ที่ต่อไปก่อนหน้านี้ตอนนี้ เหลือแค่เรื่องของการจัดการ paperwork นะเอกสารแล้วก็ประกาศอย่างเป็นทางการเท่านั้นตอนแรกเนี่ยคาดการว่าจะต่อถึงปี สองพันยี่สิบหก ครับแต่ไปไปมามาสื่อบอกต่อยาวกว่านั้นจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด เท่ากับว่าขยายเพิ่มจากปีนี้ออกไปอีกหกปีด้วยกัน นะคืออยู่กันแบบยาวๆเลยโดยปกติเนี่ย นะครับผู้เล่น ที่เอ่อเป็นดาวรุ่งเนี่ยถ้าจะต่อสัญญา นะมันจะอยู่ในเลนจ์ประมาณที่ สามถึงสี่ ปีนะครับแต่ว่าของฟาติเนี่ยคือยาวกว่านั้นนะขยายไปหกปีเลยนะ สื่อเล่าให้ฟังนะครับบอกว่า เมื่อวันนี้เนี่ยทางมาเตโออาเลมานีครับผอ.กีฬาของบาร์ซ่านะทำการเดินทางไปที่ประเทศโปรตุเกสครับไปที่ปอร์โตเพื่อพูดคุยเป็นการส่วนตัวกับมิโนไลโอลาเอเย่นส่วนตัวของฟาตินะหลังจากที่ ก่อนหน้านี้ยังตกลงกันไม่ได้ครับไม่ว่าจะด้วยปัจจัยอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าฟาติกำชับกับเอเย่นเลยนะบอกกับเมนเดสว่าผมเนี่ย ไม่ขอย้ายไปทีมอื่นนะผมจะเล่นให้กับบาร์เซโลนาทีมเดียวเท่านั้นไม่ขอรับฟังบาร์ซ่าเสนออะไรมาขอให้ตอบรับ นะไม่ว่าจะเป็นค่าเหนื่อยที่มันอาจจะไม่ได้สูงเมนเดสบอกกับฟาติว่าเฮ้ย ระดับเองเนี่ยถ้าเกิดย้ายไปอยู่กับทีมอื่นเองจะได้ผลประโยชน์มากกว่า ที่อยู่กับบาร์ซ่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินโบนัสเรื่องของค่าเหนื่อยนะเรื่องของอะไรต่างๆได้เยอะกว่าที่บาร์ซ่านะสนใจหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้มีหลายทีมติดต่อเข้ามาแล้วฟาติปฏิเสธครับแล้วก็ยืนกรานเป็นเสียงเดียวบอกว่าไม่ผมขออยู่ที่บาร์ซ่าไม่ว่าบาร์ซ่าจะเสนออะไรให้ขอให้คุณตอบรับแล้วก็ยอมพูดคุยตกลงต่อสัญญาฉบับใหม่ ในท้ายที่สุดเมนเดสก็เคารพการตัดสินใจของตัวนักเตะนะแล้วก็หันกลับมาพูดคุยกับอาเลมานีผอ.กีฬาเพื่อต่อสัญญาฉบับใหม่จนในท้ายที่สุดเนี่ยทั้งสองฝ่ายสามารถตกลงกันได้อันนี้ต้องนับถือน้ำใจของฟาติด้วย นะครับไม่ผิดหวังที่เป็นอนาคตของทีมแล้วก็ได้รับการสืบทอดเสื้อเบอร์สิบ จากลิโอเนลเมสซี่ อันนี้คือภาพบรรยากาศที่ผมเปิดอยู่นะครับเมื่อวานนี้มีการฉลองครบรอบนะของศูนย์ฝึกลามาเซีย ฟาติก็เดินทางไปร่วมเปิดงานด้วยแล้วก็ได้เจอกับโจราปอต้า นะก็น่าจะมีการพูดคุยเรื่องของการต่อสัญญาด้วยนะก็ เบาใจไปเรื่องหนึ่งครับสำหรับ เปรดี้นะแล้วก็ฟาติรายต่อไปเนี่ยจะเป็นโดนัลด์อาราโคนะแล้วก็ จากนั้นจะเป็นคนอื่นๆมีกาบี้นะมีมินเกซ่าพวกเนี้ยกำลังรอต่อคิวที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่ นะครับโอเคส่วนค่ำคืนนี้อ่ามาลุยกันเลยนะเจอกับดินาโมเคียฟนะครับก็ เจอกันมาสี่ครั้งเนี่ยบาร์ซ่าชนะได้ทั้งหมดครับในฤดูกาลที่แล้วนะก็พบกันมาบาร์ซ่าชนะได้ทั้งเหย้าและเยือนนัดแรก สองหนึ่ง นัด สองสี่ศูนย์ นะแล้วก็ย้อนกลับไปในอดีตก็เคยเจอกันครับชนะได้ทั้งเหย้าทั้งเยือน สองศูนย์ กับ สองหนึ่ง นะเอ่อ ผลงานที่ผ่านมาครับทั้งสองทีมเนี่ยโอ้โห บาร์ซ่าแพ้บาเยิร์น ศูนย์สาม แพ้เบนฟิก้า ศูนย์สาม เคียฟยันเสมอกับเบนฟิก้าได้ ศูนย์ศูนย์ แต่ว่าแพ้บาเยิร์น ศูนย์ห้า นะก็คือเอ่อสถานการณ์ในกลุ่มไม่ค่อยสู้ดีด้วยกันทั้งคู่ นะครับก็เมื่อวานนี้กุนอาเกโร่ครับ ขึ้นให้สัมภาษณ์ใน press conference นะเดี๋ยวเรามาฟังกันว่ากุนเนี่ยพูดอะไรบ้าง อย่างแรกความสำคัญของเกมนี้กุนบอกว่าเราจำเป็นจะต้องชนะเท่านั้นถ้าเกิดเราไม่ชนะเนี่ย เราแทบจะตกรอบแล้ว วันอาทิตย์ที่ผ่านมากับบาเลนเซียเป็นเกมที่ดีมากๆเราเนี่ยได้รับความมั่นใจและแน่นอนในเกมนี้เนี่ยแฟนๆที่เข้ามาชมในสนามจะมีส่วนช่วยให้เราสามารถคว้าสามแต้มได้ ถ้าเกิดว่าผมได้มีโอกาสลงเล่นสัก สองถึงสาม นาทีเนี่ยผมก็จะแฮปปี้และผมต้องการที่จะช่วยทีม ส่วนเรื่องของการตั้งเป้าหมายในการยิงประตูฤดูกาลนี้นะครับผู้สื่อข่าวก็ถามว่ากุล เอ่อนายเนี่ยอยากจะยิงให้ได้สักกี่ลูกนะตั้งเป้าเอาไว้เท่าไหร่ กุลบอกว่าตั้งแต่ผมเริ่มต้นอาชีพผมเนี่ยไม่เคยมีเป้าหมายว่าจะทำประตูในแต่ละฤดูกาลเนี่ยกี่ลูกผมไม่ได้กำหนดเลย ช่วงแรกๆเนี่ยผมเริ่มต้นจากการเป็นกองหน้าตัวสำรองด้วยซ้ำไปจากนั้นผมก็ไปเป็นตัวจริงที่แมนซิตี้ ทั้งหมดที่ผมต้องการไม่ใช่แค่เรื่องของการยิงประตู นะแต่ผมอยากจบฤดูกาลให้ดีอยากพาทีมประสบความสำเร็จอยากพาทีมช่วยช่วยให้ทีมเนี่ยได้แชมป์ นะไม่ได้ตั้งเกณฑ์เอาไว้หรอกแต่ก็อยากจะยิงให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่ผมพอจะสามารถทำได้ นะครับจากนั้นพูดถึงเมสซี่ กุลบอกว่าปัญหาของเมสซี่เนี่ยมันเป็นเรื่องอดีตไปแล้วตอนนี้ผมอยากคิดถึงอนาคตมากกว่า ในฐานะของความเป็นเพื่อนเนี่ยผมก็อยากเห็นเมสซี่สนุกกับฟุตบอลอย่างที่เขาเป็นมาตลอดนะขอร้องว่าอย่าถามผมเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะผมไม่อยากตอบแล้ว เรื่องของเบอร์เสื้อ นักข่าวถามว่าทำไมคุณถึงไม่ใส่เบอร์สิบล่ะทำไมถึงเลือกเบอร์สิบเก้ากุลบอกว่า สาเหตุที่ผมเลือกใส่เบอร์สิบเก้าเนี่ยเพราะว่ามันว่างอยู่นะแล้วผมเนี่ย ก็เล่นกับทีมชาติอาร์เจนตินา นะเคยใส่เบอร์นี้มาก่อน นักเตะในทีมเนี่ยขอให้ผมใส่เบอร์สิบแต่ผมปฏิเสธเพราะว่าผมรู้สึกว่าเบอร์สิบมันมันเหมาะสมแล้วก็ดูดีกับอันซูฟาติมากกว่า ฟาติเนี่ยเป็นผู้เล่นอายุน้อย แล้วก็มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะที่จะอยู่ในระดับสูงได้ตลอดเวลาในฐานะผู้เล่นที่มีประสบการณ์ผมเนี่ยก็พยายามอย่างเต็มที่เพื่อช่วยเหลือเขารวมไปถึงนักเตะเยาวชนคนอื่นๆภายในทีมด้วยฟาติมีความสามารถเยอะแยะมากมายเขาฝึกฝนมาอย่างดีเราเนี่ยโชคดีมากที่มีเขาอยู่ภายในทีม นะส่วน เรื่องของการฝึกซ้อมกุลทิ้งท้ายบอกว่าผมพยายามฝึกซ้อมให้ดีที่สุด การตัดสินใจทางเทคนิคจะเป็นเรื่องของโค้ช ในทีมตอนนี้มีผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมหลายคนและเราต้องเคารพพวกเขาทุกคนด้วย ผมจะได้รับโอกาสในการลงสนามหรือเปล่าขึ้นอยู่กับโค้ชเป็นคนเลือก โดยปกตินะครับ ผู้เล่นที่ขึ้นให้สัมภาษณ์ใน Press Conference เนี่ยโอกาสที่จะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่กรณีของกุนอาเกโร่เนี่ยผมยังไม่ชัวร์นะว่าเขาจะได้ลงเป็นตัวจริงหรือเปล่าหรือว่าแค่อยาก นะได้เห็นมุมมองของกุนเกี่ยวกับบทสัมภาษณ์ก็เลยเลือกเขาเอาไปนั่งข้างกับคูมันอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูก่อนแต่ว่าจากสถิติที่ผ่านมาส่วนใหญ่ใช้คำนี้นะครับคนที่ขึ้นเพส จะได้ลงเป็นตัวจริง ในขณะที่โรนัลด์คูมันนะครับก็ให้สัมภาษณ์ คูมันบอกว่าฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเราเล่นกับดินาโมเคียฟมาแล้วแล้วเราก็รู้ว่าพวกเขาเนี่ยมีความสามารถอะไรนี่เป็นเกมที่สำคัญในแชมเปี้ยนส์ลีกเราต้องชนะหลังจากแพ้มาในสองเกมหลังสุด เราต้องชนะและเพิ่มโอกาสในการผ่านเข้าสู่รอบต่อไปและเรารู้ว่าต้องทำอย่างไร ในทุกเกมเราพยายามเตรียมตัวให้พร้อมที่สุดเราต้องการ ส่งผู้เล่นตัวจริงที่ดีที่สุดโดยคำนึงถึงความฟิตและความพร้อมของผู้เล่นเป็นหลัก ฟาติ จะไม่สามารถเล่นสามเกมในเจ็ดวันได้ดังนั้นเราต้องคิดถึงสิ่งที่ดีที่สุดทั้งสำหรับทีมแล้วก็ตัวของฟาติเอง เราต้องค่อยๆปรับปรุงผมคิดว่าเกมกับบาเลนเซียเราทำได้ดีมากๆนี่แหละคือระดับที่เราต้องการจากนักเตะ เราไม่สามารถขอให้ผู้เล่นทีมชุดนี้คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้แต่พวกเขาเล่นเข้าขากันเป็นอย่างดีและทุกอย่างกำลังเป็นไปได้ด้วยดีผมคิดว่าเราสามารถมองถึงเรื่องของการผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ มีผู้เล่นประสบการณ์สูงหลายคนที่เป็นตัวอย่างให้กับผู้เล่นดาวรุ่งภายในทีมแม้ว่า อายุจะยังน้อยแต่พวกเขาก็มีประสบการณ์ในเกมใหญ่ๆแถมดาวรุ่งหลายคนเนี่ยยังมีโอกาสได้เล่นกับทีมชาติด้วย คูมันพูดถึงการต่อสัญญากับฟาติเขาบอกว่าผมรู้ว่าทั้งสองฝ่ายใกล้ที่จะตกลงสัญญาใหม่กันได้แล้วแล้วก็เป็นข่าวใหญ่สำหรับบาร์ซ่าด้วยเพราะว่าเนี่ยเรากำลังพูดถึงนักเตะที่สามารถกลายเป็นเครื่องหมายการค้าในอนาคตระยะยาวของบาร์ซ่าได้ ปิดท้ายพูดถึงคูตินโญ่คูมันบอกผมยังคงเชื่อมั่นในตัวของคูตินโญ่ เขาเนี่ยได้รับบาดเจ็บมาเป็นเวลานานแล้วก็ต้องปรับปรุงเรื่องของสมรรถภาพทางร่างกาย คูตี้ยังเป็นนักเตะที่มีคุณภาพ นะแล้วก็สามารถช่วยยกระดับการแข่งขันในในผู้เล่นแดนกลางได้ นะครับดูแล้วเนี่ยคูมันยังคง ยังคงชื่นชมในตัวคูตี้นะ โอเคก็นี่คือบทสัมภาษณ์นะครับทีนี้เรื่องของความพร้อม นะก็ อย่างที่เราทราบกันครับเอริกกาเซียจะ โดนโทษแบน นะโดนใบแดงจากเกมเบนฟิก้าโดนหนึ่งนัดนะครับนัดหน้าจะกลับมาได้อาราโคยังไม่หายเจ็บครับเซนเตอร์สองคนจะไม่มี นะเบรดเวดเปรดี้ แล้วก็อุสมานเดมเบเล่ยังไม่พร้อมที่จะลงสนามเพราะฉะนั้นคู่เซนเตอร์ของบาร์ซ่าวันนี้เคราร์ดปิเก้นะเป็นตัวยืนนะครับแต่ว่า partner ของปิเก้จะเป็นใคร ระหว่างเกลมองลองเล่กับซามูเอลอุมติตี้ นะแต่ว่าตำแหน่งอื่นเนี่ยหลักๆแล้วนอกเหนือจากฟาติที่คูมันพูดเอาไว้แล้วนะครับว่า ฟาติเนี่ย ลงเล่นติดกันสามนัดในหนึ่งสัปดาห์ไม่ได้แล้วดูจากความสำคัญแล้ว ผมว่าคูมันเล็งจะส่งฟาติเป็นตัวจริงในศึกเอลกลาซิโกนะกับเรอัลมาดริดในวันอาทิตย์นี้มากกว่าเพราะฉะนั้นตำแหน่งปีกซ้ายเราอาจจะได้เห็นเป็นฟิลิเป้คูตินโญ่ลงเล่นนะครับร่วมกับเมมฟิสเดอปายและอาจจะใช้เซจินโยเดสเล่นเป็นปีกขวาเหมือนกับเกมที่แล้วไปก่อน นะโดยมีกุนอาเกโร่เนี่ยเป็นตัวสำรองนะครับมิดฟิลด์ก็เป็นเซตเดิมเนื่องจากเปรดี้ยังไม่พร้อมนะครับบูสเกตแฟรงกี้เดยองแล้วก็เจ้าหนูกาบี้แบ็กซ้ายจอร์ดี้อัลบาแบ็กขวาเซจิโรเบโตเซนเตอร์นะก็อย่างที่บอกลุ้นกันครับว่าจะเป็นปิเก้กับลองเล่หรือ ปิเก้กับอุมติตี้นะแล้วก็ผู้รักษาประตูครับมาร์คอังเดแทสเตเกน ฝั่งของดีนาโมเคียฟนะคนที่คุ้นชื่อ นะครับสปาเลนโกเดเปนยา นะ เอ่อ ทิโมชุกนะครับพวกนี้นะ <laughs> ที่ผมพอจะเคยได้ยินชื่ออยู่บ้างแต่ว่าโค้ชของพวกเขาเนี่ยเคยเป็นอดีตนักเตะดัง นะครับลูเซสคูนะก็เป็นโค้ชคนเดิมกับที่คุมเคียฟเจอบาร์ซ่าฤดูกาลก่อน แต่ความต่างคือบาร์ซ่าไม่มีเมสซี่แล้ว นะครับ อ่ะเรื่องของการฟันธงสกอร์เรามาดูเว็บไซต์ WhoScored กันหน่อย นะครับอย่างที่บอกไปสี่นัดหลังสุดเนี่ยบาร์ซ่าชนะได้ทั้งหมด นะแล้วก็ไม่เคยยิงเคียฟต่ำกว่าสองลูกเลยตลอดสี่เกมที่พบกัน WhoScored ให้บาร์ซ่าชนะ สองศูนย์ ซึ่งผมมองไปไปที่สกอร์เดียวกันเลยนะผมรู้สึกว่า เออ เรื่องของแฟนบอลเนี่ย มันมีความสำคัญกับบาร์ซ่ามากๆนะครับบาร์ซ่าเป็นทีมที่เล่นท่ามกลางเสียงเชียร์ของแฟนบอลได้ดีคือเหมือนกับพอมันไม่มีแฟนบอลมันไม่มีคนปลุกเร้า นะแต่ว่านัดนี้คาดว่าแฟนๆน่าจะเข้าชมเกมเนี่ยไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น คนดังนั้นเสียงเชียร์อะไรต่างๆเนี่ยมันจะต้องมันจะต้อง ยิ่งใหญ่แล้วมันเป็นแฟนบาร์ซ่าอย่างเดียวครับแฟนดินาโมเคียฟผมไม่ชัวร์ว่าเขาจะได้โควต้าตั๋วเนี่ยสักกี่ใบนะเพราะว่าการเดินทางอะไรต่างๆมันยังลำบากอยู่นะช่วงของโควิด สิบเก้า ผมให้สกอร์เดียวกับวูสกอร์เลยครับสองประตูต่อศูนย์นะคิดว่าบาร์ซ่าน่าจะผ่านได้ มันต้องชนะแล้วแหละ นะต้องชนะแล้ว นะครับอ่ะโอเค ทีนี้ อ่ะเปรดี้นะครับเมื่อวานนี้ก็ซ้อมเดี่ยวก็เดี๋ยวต้องรอลุ้นกันนะว่า จะทันเอลกลาซิโก้หรือเปล่า นะเพราะว่าถ้าให้เปรียบเทียบคุณภาพเนี่ยผมยังมองว่าเปรดี้ดีกว่าเจ้าหนูกาบี้อยู่นะครับเรื่องของการออกบอลเรื่องของเอ่อเซนส์บอลต่างๆกาบี้ก็เก่งมีแววแต่ผมว่าเปรดี้มันมันอยู่อีกระดับหนึ่งขึ้นไป นะก็ถ้ากลับมาได้น่าจะแทรกตำแหน่งตัวจริงของกาบี้ได้ นะแต่ว่าต้องรอก่อนครับว่าจะหายทันหรือเปล่า นะ อ่ะปิดท้ายครับที่อเล็กซ์โกยาโดนะหลายคนสอบถามเข้ามาวันนี้มีข่าวด้วยนะครับบอกว่า เอฟ ซี อันโดล่าครับที่มีเคราปิเก้เป็นประธานสโมสรเนี่ยให้ความสนใจครับคืออยากจะยืมตัวโกยาโดเนี่ยไปใช้งานนะถ้าเกิดว่านักเตะเนี่ยยังไม่ได้รับโอกาสในการลงสนามกับบาร์ซ่า ซึ่งนอกเหนือจากอันโดล่าของปิเก้นะครับมีคลับบูชเชฟฟิลด์ เรอัลเบติสอัลเมเรียปาม่าแล้วก็ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนครับโอ้โหหลายทีมเลยนะที่ ต้องการจะดึงตัวโกยาโดไปร่วมงานด้วยซึ่งบาร์ซ่าจะทำการพิจารณาข้อเสนอในเดือนมกราคมนะครับแล้วก็ย้ำอีกทีนึงถ้าเกิดปล่อยเป็นยืมตัวไม่มีออปชั่นซื้อขาดใดๆนะเพราะว่าบาร์ซ่ายังยังมองเห็นอะไรในตัวของโกยาโดอยู่แต่ว่าสาเหตุที่มันยังไม่ได้รับโอกาสเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่านั่นแหละครับที่เรารู้ๆกันอยู่นะคูมันก็เป็นคนที่ไม่ใช้ใครเขาก็ไม่ใช้เลย นะครับอ่ะโอเคติดตามดูในค่ำคืนนี้นะเดี๋ยวเจอกันครับบาร์ซ่ากับดินาโมเคียฟนะรู้สึกว่า มันจะ เตะ เตะเวลาเตะ เร็วหน่อยปะ เดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งนะผมจำเวลามันขึ้น สิบแปดสี่ห้า เออเตะห้าทุ่มสี่สิบห้าเว้ยนะอย่าจำผิดนะ เดี๋ยว จำเป็นตีสองมึงไปตั้งปลุกตีหนึ่งครึ่งเนี่ยมึงตายเลยนะตื่นมาเกมจบแล้วนะ <laughs> เตะห้าทุ่มสี่สิบห้านะ ห้ามจำเวลาผิดนะครับก็เดี๋ยวเจอกันในค่ำคืนนี้เดี๋ยวอาจจะ มีไลฟ์หลังเกมด้วยนะครับโอเควันนี้ก็ลาไปก่อนครับนะก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe กันเหมือนเดิมแล้วก็เจอกันสวัสดีครับ